โอ้ยดูมุ่นขนาดนั้นจะซ่อมขึ้นอยู่ จะซ่อมได้อยู่นะ แต่ละชิ้นส่วนใช่ไหมอ่ะสองท่อน
อ้าวขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยโอ้กำลังใจครับกำลังใจกำลังใจ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ
ค้รับขอเสียงตบมือหน่อยครับสุดยอดนะครับ
เยี่ยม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 ครั
ครับผม
บโอ้เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆนะครับเด็กไทยสมัยนี้นะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดหลานผม
ครับ เยี่ยมครับ ครับต่อไป